พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าในวันนี้พบมีการนัดหมายจัดกิจกรรมคาร์ม็อบของนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อและนายสมบัติบุญงามอนงค์ในเวลา 16 นาฬิกาที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้า BTS อโศกซึ่งอาจกระทบด้านการจราจรบางส่วนนอกจากนี้ยังต้องเฝ้าระวังการรวมตัวของกลุ่มทะลุแก๊สบริเวณแยกดินแดงด้วยโดยย้ำว่าการชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะมีความผิดตามกฎหมายหลายข้อหาซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการเตรียมกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วโดยการข่าวยังไม่พบสิ่งบอกเหตุความรุนแรงแต่จะต้องมีการจับตาในวันถัดไปซึ่งเป็นช่วงท้ายของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
กลุ่มหัวรุนแรงน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้มากกว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมีการชุมนุมกันที่บริเวณแยกราชประสงค์บริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเป็นแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ แล้วก็วันมะรืนนี้จะเป็นแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและกลุ่มรีเดมที่จะไปสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เคลื่อนตัวมาบริเวณลานพระรูปรัชกาลที่ 6 สวนลุมพินีครับ ในวันนี้ทางการข่าวไม่น่าจะมีอะไร แต่วันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับคงจะต้องจับตามองอีกทีนึง
ส่วนภาพรวมการชุมนุมเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยจากนี้จะมีการถอดเทปคำปราศัยของผู้จัดการชุมนุมเพื่อตรวจสอบการกระทำผิดอีกครั้งพร้อมยืนยันการตรวจสอบภาพผู้ใช้อาวุธปืนในพื้นที่การชุมนุมและผู้ที่ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในการชุมนุมเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมามีความคืบหน้าไปมากแล้วหลังมีการจับกุมผู้ก่อเหตุได้บางส่วนและจนถึงปัจจุบันมีการออกหมายเรียกผู้กระทำผิดเกี่ยวกับการชุมนุมแล้ว 164 หมายรวมถึงผู้ปกครองของผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชน 17 หมายซึ่งมีการทยอยเข้าให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวนแล้วจุฑามาศ รักษาพันธ์รายงาน